พี่น้อง พอดีแปดห้างพี่น้องปีนี้ ปลาไปสองห้าง กระบอกสิบห้างพี่น้อง ปลามันห่างสองห้างนะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มันนี้เฮามาเคียนขวยนะพี่น้องเฮานำแม่ต่อมาพี่น้อง นำมามาลงบนนี้พี่น้อง พออีกห้างหนึ่งพี่น้อง พออีกห้างหนึ่งเป็นห้าง ที่แปดที่เฮาสิจูดเอาพี่น้อง เพราะว่าจูดไปแล้ว เจ็ดพี่น้อง เจ็ดห้างแล้ว อันนี้ห้างที่แปดที่เฮาสิจูดพี่น้องเฮาสิปาสองห้างคือว่าอันแหละพี่น้อง อันนี้ห้างที่เฮาปามันห้างปีกายพี่น้อง เดดำๆพี่น้อง ห้างหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ไกลๆกันพี่น้องตัวนี้ เพราะว่าเฮาปาแล้วสองห้างพี่น้องตัวนี้เฮาสิบ่ปาพี่น้อง พอปีหนึ่งเฮาสิปาไปหนึ่งหรือสองพี่น้อง เพราะว่าห้างหนึ่งมันก็ แม่มันเป็นพันสองพันกว่าตัวเลยเนาะพี่น้อง หรือหลายกว่านั้นก็มีพี่น้อง แต่ว่าแม่มันลงบนนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ยังบ่ทันเห็นห้างคือกันพี่น้องแต่ว่าเห็นแม่มันลงอยู่นี่ พอดีสิบห้างเลยพี่น้องปีนี้คันไล่รวมตัวพระท่านจูด ตัวว่าสิปลาให้มันห่างพี่น้องโอ้พี่น้อง ห่างต่ำๆเลยพี่น้อง โอ้ ห่างบางใหญ่เลยพี่น้อง ให้ทางขึ้นเลยนี่ อยู่ทางขึ้นเลยพี่น้อง อันนี้พี่น้องเด้ เห็นไหมพี่น้องนี่ดิ เห็นพี่น้อง อยู่ทางขึ้นบนคนเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้อง แต่คือจังผมว่าเลยพี่น้องถ้าบ่เบิ่งแม่ จะบ่เห็นง่ายๆพี่น้อง จะบ่เห็นทางมันง่ายๆถ้าบ่สังเกตเบิ่งแม่มันพี่น้อง เอาสูตรนี้ไป เบิ่งพี่น้องรับรอง พอแน่นอนพี่น้อง ต่อคุ้มคือกันพี่น้อง วิธีหาต่อคุ้มคือกัน แต่ว่าต่อคุ้มมันจะไวกว่าต่อตัวนี้พี่น้องมันจะไปไวกว่ากันพี่น้อง ว้าว ห้างบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ ทำทำเลยพี่น้องได้ใจเบิ่ง ทางคนเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเฮ้ยไปเห็นพี่น้อง ไปที่โยดมาเลยพี่น้องมาเด้อ หันพี่น้อง ห้างบางใหญ่เลยโอ้นี่พี่น้องมันทางคนเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้อง แต่ไม่ไปเห็นพี่น้อง นี่อยู่ต่ำๆเลยพี่น้อง ห้างบางใหญ่เลย โอ้โห นี่น้อง อันนี้มาเขียน คุ้ยพี่น้องก็เลยนำมาพอพี่น้อง ห้างต่ำๆพี่น้อง นี่ห้างบางใหญ่เลย อยู่แนวนี้พี่น้อง อยู่หิมห้องพี่น้อง หิมห้องน้อย นี่พี่น้อง แม่มันเที่ยวเขาเที่ยวออกแล้ว มันอยู่ใกล้ๆกันกับตัวห่างปีกายนะพี่น้อง ตัวเที่ยวปลายมันห่างปีกายพี่น้อง ให้มันอยู่ใกล้กัน โอเคพี่น้อง โอ้ปีนี้ไปดีสิบห้างพี่น้องไล่อีหลีห้างต่อปีนี้พี่น้อง พอแล้วสิบห้าง เดี๋ยวมาแลกพี่น้องบางทีเราจะจุดเอาสองห้างนะพี่น้อง ห้างตัวเห็นอยู่พุ่น ครับอยู่นี่พี่น้อง จุดเทละสองห้างพี่น้องเขาจุดย่ำใดก็ได้ ถ้านำหาคือผมนำเนี่ยพี่น้อง รับรอง บ่ผิดหวังพี่น้อง แต่ว่าต้องมีเทคนิคคือกันพี่น้อง เทคนิคการเบิ่งการนำพี่น้อง หรือไผ บ่ถนัดแนวนี้นะพี่น้อง ก็แนะนำให้เอา ตักแตนหรือเนื้อพี่น้อง หล่อมันไปนะพี่น้อง หรือสิใส่กระดาษขาวๆก็ได้พี่น้อง ผูกใส่ก้นมันพี่น้อง หรือผูกใส่ตั๊กแตนก็ได้พี่น้องให้มันขาบไป แต่ว่าผูกใส่ตั๊กแตนส่วนหลายมันจะกัดออกพี่น้องมันจะเอาแต่ตั๊กแตนไปหรือจะเอาแต่เนื้อไปนะพี่น้อง ถ้าผูกใส่ก้นมันเฮาสินำไปพี่น้อง แต่นำค่อนข้างลำบากพี่น้องเพราะว่ามันไปไวเนาะพี่น้อง บางทีก็เฮา จักสิเบิ่งมันนำนะพี่น้องจักสิเบิ่งทางนำเฮาแล่น นำมันบ่ทันนะพี่น้อง แต่เนี่ยเฮาบ่ต้องนำนะพี่น้อง แต่นี่เฮาบ่ต้องนำ เฮาย่างเลาะหาเลยพี่น้อง เบิ่งแม่มันก็พอแล้วพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ที่เฮาปลาให้มันห่าง ปีที่แล้วนะพี่น้องตอนนี้เฮาปลาให้มันห่างพี่น้อง ดำๆนะพี่น้อง ตอนนี้ตัวที่เฮาปลาให้มันห่างปีปีกายนี่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้สิปลาสองห่างพี่น้อง ตกเลยพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็จูนะห้างหนึ่งนะพี่น้อง ห้างที่เจ็ดเมื่อวานนี้ตอนนี้ห้างที่แปดพี่น้อง นี่พี่น้อง โอเคตัวนี้ห้างมันใหญ่เลยพี่น้อง ตัวนี้หิมห้องนะพี่น้องตัวนี้ นี่ ให้จูดเอาพี่น้อง อาวุธเอาพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะมาเกาะเอาพี่น้องเพราะมันขึ้นบ่ได้ตัวนี้พี่น้อง นี่พี่น้องห้าง เอาสิจูเลยพี่น้อง แต่ว่าไฟมันลุก แห้งๆกันพี่น้อง นี่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยเต็มขึ้นหน่อยนะ มันจะห่างหมด ฮังที่แปดพี่น้องที่เขาจูดเอาเนาะ เต็มเบิดเลยพี่น้อง ฮังใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้ โอ้ ลูก ปังใหญ่เลยพี่น้อง โอเคพี่น้องว่าเนี่ยเขาจูดฮังหนึ่งพี่น้องอันนี้เขามาจูดอีกฮังหนึ่งเนาะ เป็นฮังที่แปดของปีนี้พี่น้อง ฮังที่จูดไปบางหันกับบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องฝนตก จูดไปบางหันสองฮังนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง โคตรใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ฮังที่แปดพี่น้องตัวนี้แต่ว่าใหญ่อีหลีฮังตัวนี้ ฮังที่เจ็ดยังบ่ค่อยใหญ่เท่าตัวนี้พี่น้อง พอดีแปดฮังพี่น้องปีนี้ ปลาไปสองฮัง กระบอกสิบฮังพี่น้อง ปลามันห่างสองฮังนะพี่น้อง